สบายๆแล้วก็เอาใจหยุดนิ่งๆไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็อย่างสบายๆตรึกนึกเป็นภาพนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆหรือตรึกนึกถึงองค์พระใสๆใจหยุดลงไปในกลางองค์พระใสๆหรือวางใจนิ่งๆเบาๆสบายๆให้ใจหยุดนิ่ง อากาศกำลังดีตอนนี้ค่อยๆวางเบาๆสบายแต่ถ้าใครเวลาทำความรู้สึกในท้องอดจะก้มมองไม่ได้หรือเหลือบตาลงไปมองแล้วทำให้มึนทิสะปวดกระบ,บอกตาแล้วก็ ทำให้ใจมันไม่ละเอียดเราก็อาจจะเริ่มต้นจากจุดที่เรารู้สึกสบายก่อนก็ได้นะจ๊ะซึ่งทางเดินของใจม,มันมีทั้งเจ็ดฐานเราจะเริ่มจากฐานที่หนึ่งปากช่องจม,มูกหญิงซ้ายชายขวาก่อนก็ได้ หรือสบายที่ฐานที่สองที่หัวตาเหล่าตาหัวตาตรงน้ำตาไหลหญิงซ้ายใยขวาอย่างนั้นก่อนก็ได้หรือกลางกักทิ่สะฐานที่สามระดับเดียวกับหัวตาหรือพิดานปากฐานที่สี่จ้างปากอาหารสำลัก หรือปากช่องคอเหรือลูกกระเดือกฐานที่5้าเนี่ยเราก็ให้สังเกตดูว่าเราวางใจตรงไหนเนี่ยมันสบายก็เริ่มจากตรงนั้นไปก่อนก็ได้นะจ๊ะแต่ก็ต้องให้รู้ว่าเป้าหมายของเรานะ่อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้เรารู้อย่างนี้หรือหลับตาแล้วเราก็นิ่งๆไม่กังวนเรื่องฐานก็ได้อย่างนี้ไปก่อนแต่ตอนสุดท้ายมันนิ่งแล้วมันก็จะมาลงมาที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแต่พอเวลาเราอยู่ในอริยบทอื่นลืมตาก็ควรจะฝึกทำความคุ้นเคย กับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดน,นึกมองไปในกลางทองนะโดยไม่ต้องเลือบในตาลงโลกในตาก็ยังอยู่ที่เดิมจะทำความรู้สึกอย่างนั้นเนะมื่อเราลืมตาะจะให้ใจเนี่ยมันคุ้นเคยแต่ก็มีข้อสังเกตว่าถ้ามันตึงระบบประสาทกล้ามเนื้อมันตึงมันเกร็งมันเครียด ถ้าอย่างนี้ไม่ถูกวิธีการไม่ถูกหลักวิชาเราก็่าไปฝืนทำแต่ไม่ใช่เลิกทำ่าไปฝืนทำแบบอย่างนั้นต่อไปแต่ว่าอย่าถือโอกาสเลิกนั่งไปเลยก็ไม่ใช่ให้เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆตั้งแต่ปิดเปลือกตา ปิดเปลืกตาระดับขนาดไหน,นรู้สึกสบายแล,แล้วเราก็เริ่มไล่ฐานลงไปจนไปถึงจุดที่เราพึงพอใจรู้สึกสบายก็อยู่ตรงนั้นแต่ตอนสุดท้ายก็ต้องมาลงที่ฐานที่เจ็ดนี่คือ แบบฝึกหัดของเรานะจ๊ะแล้วก็เป็นข้อสังเกตซึ่งมันไม่หนีหลักว่ามันตึงเกินไปหรือหยอ่อนเกินไปถ้าหยอ่อนมันจะฟุ้งไปเรื่อยเปื่อยหรือไม่การหลับเผลอปลอยไปถ้าถูกหลักวิชาแล้วมันจะนิ่งเบาสบาย นั่งแล้วมันไม่เบื่อเวลาจะหมดไปอย่างรวดเร็วนั่นคือข้อสังเกตว่าเออเราทำถูกวิธีการแล้วก็ให้รักษาใจที่หยุดกับนิ่งๆิ่งเอาไว้ให้สม่ำเสมอนะจ๊ะให้นิ่งอย่างสม่ำเสมอโดยไม่คำนึงถึงเรื่องเวลา ภารกิจการงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่นอกใจจักนี้เราฝึกหยุดฝึกนิ่งให้ดีนี่คือสูตรสำเร็จตั้งหยุดกับนิ่งเฉยๆมันเึงจะเข้าถึงหลักมันก็มีอยู่แค่นี้ ไพนั้นที่เรายังเข้าไม่ถึงเพราะว่ามันยังไม่หยุดหรือหยุดแต่มันยังหยาบอยู่หยุดแบบกดๆจะถ้าหยุดอย่างสบายนั่นแหละเพลินมีความสุขสนุกการนั่งสมาธิอย่างนั้นเราถึงจะถูกวิธีการถูกหลักวิชาต้อง สังเกตอารูกนะัแล้วก็ปรับลงให้อยู่ในภาวะที่สบายนิ่งอย่างสบายทำใจเย็นเย็นผู้ที่ทำไม่ได้ก็ไมีอยู่แค่สองประการเต่นั้นแหละคนตายคนบ้าปัญญาอ่อนอะไรพวกนั้นก็เขาสูญเสีย เ็นระบบการรับรู้ไปแล้วถ้าคนดีๆเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องระบบประสาทจิตใจอะไรต่างๆเหล่านั้นต้องเข้าถึงทุกคนไม่เข้าถึงเนี่ยเป็นไม่มีนะจ๊ะถ้าเป็นคนดีๆเนี่ยที่ไม่สูญเสียระบบประสาทการรับรู้แบบคนบ้า ปัญญาอ่อนอะไรพวกนั้นต้องทำเป็นทุกคนเพราะว่าพระธรรมกายท่านก็อยู่ในตัวของเรามีอยู่แล้วนะท่านอยากมาให้เราเห็นใจายาขาดทีเดียวถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือพร้อมที่จะให้เราเห็นเสมอพร้อมที่จะผุดผ่านมากลางกายเรา ดวงใสๆนี่ก็เช่นเดียวกันพราะเสมออยากจะให้เราเห็นแต่เราก็ต้องทำให้มันเป็นทำให้มันถูกหลักวิชาอย่างที่ได้กล่าวไว้แล้วคนะือต้องหยุดต้องนิ่งสบายบ่ายนี้เราไม่ต้องเอาอะไรกันเยอะลองฝึกดูนะจ๊ะฝึกหยดุดนิ่ง เฉยๆอย่างสบายนึกองค์พระได้แล้วก็นึกนึกดวงแก้วได้แล้วก็นึกนึกแล้วมันตึงหรือนึกไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนึกนิ่งอย่างเดียวอย่างสบายสบายแล้วก็มือที่วางน,นต้องวางพอดีที่นาตักของเรา กล้ามเนื้อทุกส่วนต้องผ่อนคลายตั้งแต่ศีรษะเลยไปเลยกับบอกตาคอบ่าไหลแขนทั้งสองจนปลายนิ้วมือผ่อนคลายไปทำตัวของเราถึงขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าก็ผ่อนคลาย นะทั้งเนื้อทั้งตัวให้คลายและวก็ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่นว่งว่างนิ่งนิ่งนุ่มนุม,นม,นมละมุนละไมให้ใจใสใสลองค่อยๆทำดูนะลูกนะอากาศกำลังดีนะี ค่อยๆวางใจเบาๆจะเลืออย่าชำเลืองหรือเหลือบตาลงไปในท้องอย่าไปกดเข้าไปแค่ตามความรู้สึกเหมือนตอนนี้เรานั่งหันหลังให้มหาวิหารพระเด็บคุณหลวงปู่เรายังนึกภาพมหาวิหารได้เลยแตทั้งเราหันหน้าตรงกันข้ามหรือมหาธรรมกายเจดีย์ มีองค์พระสามแสนองค์เต็มไปหมดอยู่ข้างหน้าเราเรายังนึกได้เลยถ้าจะนึกภาพต้องนึกอย่างนั้นแหละการเห็นทางใจจะต่างจากการเห็นดนลูกในตาตอนแรกคือลูกในตาเพ่พอลืมตาก็มองเห็นเลยแต่ใจนี่มันค่อยคเห็น แล้วแต่ความคุ้นเคยกับสิ่งนั้นคุ้นเคยมากมันก็เห็นง่ายไม่ค่อยคุ้นเคยมันก็นึกไม่ค่อยจะออกอะไรอย่างนั้นแต่จะอะไรก็ตามหลักวิชาก็อยู่ที่นิ่งหย่ดนิ่งเฉยๆอย่างสบายๆจะไปคำนึงถึงความมืดหลักก็อย่าไปเร่งให้มันสว่างเร็วๆ มันก็ต้องมีขั้นมีตอนของมันจะไปรัดขั้นตอนเนี่ยยากแล้วก็อยเอาตัวเราไปเปรียบเทียบก,กับเพื่อนกัลยานมิตรบางท่านที่พอเขาหลับตาแม่มาใหม่ๆเขาก็นึกถึงดวงหรือองค์พระได้ ปัจจุบันยาบยา้ดเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราเพิ่งพาเขามาเรามาก่อนเขาได้ทำแต่ก็เพิ่งมาแต่ทำไมเขาไมเห็นปัจจุบันนี้เราเห็นเพียงแค่นี้แต่แต่ย้อนหลังไปเนี่ยสาออกไปเรื่อยๆในอดีตกว่าที่เขาจะง่ายในวันนี้มันก็อยากมาก่อนในอดีต แต่ก็ทำความเพียรอย่างสม่ำเสมอต่อเน,นื่องเมื่อบุญส่งผลมันก็พลึกขึ้นมาวางใจถูกส่วนถูกหลักวิชามันก็พลึกขึ้นมาได้เราจะมองแค่สั้นๆไม่ได้เอาเพิ่งพาเข้ามาแล้วเขาเห็นก่อนเราไอ้ที่เราชชากว่าเขา,เขาเพราะที่ผ่านมาในอดีต เราทำผูปโปรโง่ไม่ต่อเนื่องกันเพราะฉชาตินี้เราก็ต้องมาแก้ไขใหม่ปรับปรุงใหม่แต่มันก็ไม่ใช่ยากมากมันยากพอสู้แต่ก็ไม่ใช่ว่าง,ง่ายมากมันก็ง่ายพอดีพอดีถ้าวางใจได้นิ่งๆถูกหลักวิชามันก็ง่าย ก็จะทำได้เพราะฉะตอนนี้เราฝึกให้มันหยุดนิง่งเบาเบาสบายบวางใจเบาเบานิง่งเดี๋ยวก,า,กายก็จะเบาไปเองต้องนิ่งนิงน่งสบาย แล้วก็ผ่อนคลายระบบประสาทกล้ามเนื้อนะค่อยๆประคับประคองใจอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดคือนนิ่งเฉยๆไม่ต้องไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ่ะนิ่งสบายผ่อนคลาย